เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าชิ้นงานโฆษณาที่ยิง Gmv Max ครับมันต้องมีชิ้นงานเท่าไหร่นะครับ ถึงจะเกิดยอดขายพันกว่าออเดอร์นะครับ อันนี้คือโฆษณาของผมนะครับ ชิ้นงานโฆษณาเนี่ย แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ชิ้นงานโฆษณานะครับ มีคำสั่งซื้อทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง คำสั่งซื้อนะครับ โดยโฆษณาทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดการแข่งขันกันนะครับเนี่ยการแข่งขันกันแข่งขันกันทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งบอกแล้วนะครับนายหน้านะครับที่ทำคลิปวิดีโอนะครับ มันก็ต้องทำคลิปวิดีโอที่มีคุณภาพแล้วก็จะมีจำนวนนะครับเพื่อมาแข่งขันในการยิงโฆษณานะครับ การยิงโฆษณา Gmv Max มันคือการสุ่มนะครับ คือการสุ่มหาคลิปวิดีโอที่ดีที่สุดนะครับ มาแข่งกันนะครับ พอมาแข่งกันทำให้เกิดยอดขายตามที่ร้านค้าเขาตั้ง อาร์ โอ ไอ ไว้นะครับ ฉะนั้นทั้งทั้งร้านค้านะครับเขาก็เลยต้องหา นายหน้าที่มันเยอะนะครับ นายหน้าที่ทำคลิปวิดีโอเยอะๆนะครับ เพื่อต้องการคอนเทนต์นะครับ หรือต้องการกระสุนนะครับ เพื่อเพื่อไปยิงโฆษณา นายหน้านะครับ บางคนก็เลยต้องทำคอนเทนต์ที่มันเยอะนะครับ เพื่อให้ติดโฆษณาของร้านค้า หรือแม้กระทั่งบางคนนะครับ ยอมยิงโฆษณายอมยอมเอาเงินตัวเองเนี่ยมายิงโฆษณาเพื่อจะได้ติดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโฆษณาที่ครองตะกร้าเห็นไหมอันนี้ที่ครองตะกร้าเกิดยอดขายเนี่ยหนึ่งหนึ่งคลิปวิดีโอเนี่ยสี่ร้อยกว่าคำสั่งซื้อหนึ่งคลิปวิดีโอสองร้อยกว่าคำสั่งซื้อ อันเนี้ยคือนายหน้าที่ครองตะกร้านะครับ บางคนก็ยอมนะครับที่ยิงโฆษณาเพื่อจะได้ครองตะกร้า ยุคนี้นะครับบอกเลยนะครับการแข่งขันมันสูงขึ้นนะ TikTok เขาก็เลยแบบเฮ้ย ยอดวิวมันอาจจะน้อยลง คุณก็ต้องยิงโฆษณามากขึ้นนะครับ ทั้งนายหน้าทั้ง seller ด้วยนะครับ กัดไม่ปล่อยเท่านั้นมันถึงจะสำเร็จนะครับ